โอ้ยเบาเบาโอ้แต่กระจายไว้กล้องเลอะ แอมเอา กด subscribe ให้เจ๊ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ Saikokzing Channel นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันกับเจ๊บุตรอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊บุตรจะพามาอยู่ในช่วงหนูทดลอง
Run.
เราจะพาเพื่อนๆมาผ่าแตงโมด้วยอุปกรณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดค่ะ เครื่องตัดหญ้านั่นเองค่ะทุกคน ไปชมกันเลยค่ะ เราจะไปผ่าให้ทุกคนได้ดูกัน วันนี้นะคะเราจะผ่าหมดนี่เลยค่ะ แตงโมมะละกอ แคนตาลูป สับปะรด อันดับแรกนะคะ เราจะผ่าแตงโมกันก่อนเลยค่ะ แตงโม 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 แตงโมลูกโต นี่นะคะ พนักงานผ่าของเราแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเข็ม Saikokzing Channel เรามาดูกันนะครับ วันนี้เราจะมาผ่าแตงโมนะครับ ไม่ขาดนะครับทุกคน เอาใหม่ฮะเมื่อกี้มันล้มไปฮะ อ่า
โอ้ โอ้โหเต็มหน้าเต็มหน้าเลย
นี่ครับทุกคน ทุกคน
โอ้ my god
มา
โอ้โห แต่กระจายไว้กล้องเลอะ
ผ่าเสร็จแล้ว
กล้องเลอะหมดเลย
ผ่าเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้เช็ดเช็ดนี่เช็ดนี่
<laughs> โอ้โห สภาพนะคะ ผ่าเสร็จแล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ เละตุ้มเป๊ะค่ะ
กินได้ไหมฮะ
อืมกินได้ไหมเนี่ยทุกคน ลองกินดูได้ไหมคะ ป๊าบ ไม่ดีค่ะ ไม่ดีค่ะ ใบมีดมันเลอะค่ะ อย่าไปกิน อย่าไปกิน สภาพนะคะ
อืม
ไปค่ะ ชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ชิ้นต่อไปสับปะรดค่ะ
หยิบมา
เอาลูกใหญ่สุดเลย สับปะรด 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 โอ้ my god
Run.
ขาดขาดเลยด้วย กระจุยอะกระจุย โอ้ อย่างแรงอะ พอแล้วพอแล้วขาดแล้ว อารมณ์เหมือนสับปะรดปั่นเลยอะ อือหือสมูทตี้มากอะน่ากินสุดๆ อารมณ์เหมือนสับปะรดปั่นเลยอะทุกคน โหแม่งเจ๋งว่ะอันนี้อันนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ชิ้นต่อไปค่ะ แคนตาลูป ไปดูกัน อ้าวไป ยาวไป ยาวไป โอ้โหสุดยอดหวยเหลืองอ๋อยเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ยพ่อพ่อพ่อกระเด็นใส่กระเด็นใส่ พอแล้ว <laughs> กระเด็น เต็มกล้องเลย อือหือ อารมณ์ณจุดจุดนี้เหมือนน้ำผลไม้ปั่นรวมมิตรมาก
เป็นไงบ้างทุกคน
น้ำแตงโม
แคนตาลูปแคนตาลูปนะ อืม
<laughs>
กินได้
ชิ้นต่อไปนะคะ ปะปายะปะปายะมะละกอค่ะทุกคน แมว
มันล้มอ่ะเพื่อนๆ
ไป อ่า โอ้ my god เดี๋ยววางกระจกอีก โน่นต้องไปวางกับย่าเว้ยเออ
And his name is John C.
โอ้โห โอ้ยพอแล้วแหลก แหลกกระจุย
ได้จะกินมั้งครับมะละกอผ่า
แหลกกระจุยเลยครับทุกคน
โอ้ย
โอ้โห สภาพมะละกอ สมูทตี้อีกแล้ว
นี่นะฮะ
ผลไม้รวม
กินได้นะเพื่อนๆนี่
ผ่าเสร็จณจุดจุดนี้เป็นผลไม้รวม นี่เดี๋ยวมันยังเหลือผลไม้อยู่นะคะทุกคนเพื่อนๆแต่เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ผ่ากันค่ะ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ชิ้นเด็ดของเรา ดูดิโอ้โห อุปกรณ์การผ่าผลไม้ของเรามาแล้วค่ะ โอ้ยเบาเบา เบา
น้องน้องฉากยกล้อด้วยอ่ะ
ทุกคนว่าจะแตกไหมคะ ใครว่าแตกใครว่าไม่แตกคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่แตกเดี๋ยวเจ๊เปลี่ยนอุปกรณ์ <laughs> เจ๊มีอุปกรณ์มาหลายอย่างค่ะ test กันค่ะ test กันค่ะ ฟ้ามันต้องเอารถรถมาใกล้ๆอะพ่อมึง แบบให้มันหนุนล้ออะ ไป let's go
Run.
เอาไป เฮ้ยแตกอยู่นะแตกอยู่นะ ถอยกลับหลังแล้วถอยกลับหลังแล้ว โอ้ย แตกแตกนั่นไง โอ้ย
โอ้โหทุกคน ได้ผลนะครับ
สุดยอดอ่ะ แม่งแตกเว้ยนั่นไงโอ้ย หืมน้ำแก้วมาลองน้ำน้ำแก้วมาลองน้ำ เป็นน้ำสับปะรดอ่ะ
อืม
โอ้ยแม่งเจ๋งว่ะ
ทุกคนมาดูกันนะครับนี่นะครับผลงานผลงานนะครับเป็นยังไงครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะแตกหรือไม่แตกใครทายถูกก็ลงในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
รับสับปะรดชิ้นนี้ไปเลยค่ะใครทายถูก
เราไปดู
เดี๋ยวส่ง อี เอ็ม เอส ไปให้
เราไปดูต่อไป
ชิ้นต่อไปนะคะทุกคนมะละกอไปดูกัน Let's go ลุ้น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  แฟบแฟบ โอ้ โห
เรียบร้อย
บี้สิครับ โอ้โห แก้ว
ถอยหลัง
แก้วแก้ว โอ้เละแล้วพ่อมือ โอ้ย ใครจะเก็บ แล้วใครจะเก็บเนี่ย
โอ้ยร้อน
โอ้ย
ทุกคนคลิปนี้ร้อนที่เหงเลย
โคตรลงทุน
ทุกคนนี่นะครับมะละกอเราเป็นแบบนี้นะฮะ เยี่ยมเลยฮะแตกหมดเลยฮะเล็กหมดฮะกินได้นะครับ
เหมือนกี้เลย
เหมือนขี้เลย
รอบนี้เราจะไปสองคนเลยเอาไป let's go
เดี๋ยวเราถอยหลังถอยหลัง
มาไป
เตรียมตัวไป
ไป เงียบเงียบ ข้าว่าแล้วไม่ต้องเป็นอย่างนี้
เอาใหม่เอาใหม่ถอยหลังไว้ก่อน
เอา ไม่ได้ผลครับ
โอ้เพื่อนๆไม่แตกนะครับ
ไม่ได้ผลครับแตงโม
แต่มีรอยนะมีรอย
มันไม่ได้ผลครับมันลูกใหญ่เกินไปมันลูกใหญ่เกินไปสำหรับล้อ เอ ที วี
อ่าเราอีกลูกหนึ่ง
เอาเรามาลองแคนตาลูปกัน ไป let's go อ๋อ อ๋อ ไม่แตก
นะครับ
ไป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 ยาวไปยาวไป ไปไปยาวไป ขยมให้มันแตกเอาเอาเอา ไม่แตก พอ ไม่แตก รถเป็นไรอ่ะ
โซ่รถโซ่รถ
เวน
เวน นี่นะ นี่รถ
เวนล่ะ
เพื่อนรถเกิดขัดข้องนะฮะระหว่างอันนี้ไม่แตกนะครับสุดยอดจริงครับ
โซ่หลุดอีก
โอ้แต่โซ่หลุดเลยนะฮะระหว่างการถ่ายทำนะฮะโอ้เพื่อนๆแคนตาลูปนี่มีความหนาแน่นแน่นอนนะฮะรถเราไม่สามารถทำแตกได้
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ของเรานะคะกับการผ่าผลไม้ด้วยอุปกรณ์แหวกแนวสุดๆซึ่งรถ เอ พี วี นะคะผ่าได้แค่สองชนิดเท่านั้นนะคะอีกสองชนิดผ่าไม่ได้แต่ว่าเครื่องตัดหญ้านะคะผ่าได้ทุกอย่างถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ของเรานะคะอยากให้เราผ่าอะไรให้ดูแบบแปลกๆและแหวกแนวแบบนี้นะคะคอมเมนต์มาใต้ด้านด้านใต้ล่างได้เลยนะคะแนะนำให้เราทำอะไรถ้าเราทำได้เราจะไปทำให้พวกคุณได้ดูกันค่ะสำหรับคลิปนี้ของเรานะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่อง Saikokzing Channel ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ยังยังยังไม่จบยังจะเหยียบอีก ว้าว